โลกกำลังจะเปลี่ยนไปจริงหรือไม่ เมื่อมีกระแสข่าวหนาหูว่า เงินบาทไทยอาจกลายเป็นสกุลเงินกลางของกลุ่มมหาอำนาจใหม่ที่ชื่อว่า BRICS ฟังดูอาจเหมือนเรื่องเพ้อฝัน แต่ความจริงในยุทธศาสตร์ โลกกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง ระบบการเงินโลกที่เคยพึ่งพาเพียงดอลลาร์สหรัฐกำลังเผชิญกับพายุครั้งใหญ่ เมื่อมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย เริ่มมองหาทางรอดจากแรงกดดันของโลกตะวันตก พวกเขากำลังมองหาพื้นที่ปลอดภัย และตัวกลางที่โลกทั้งใบจะไว้ใจได้ และชื่อของประเทศไทยก็โผล่ขึ้นมา กลางวงสนทนาอย่างน่าประหลาดใจ ในฐานะจุดยุทธศาสตร์ใหม่ของการเงินโลก ทำไมต้องเป็นเงินบาท ในยุคที่โลกแตกแยกเป็นขั้วอำนาจ ทุกฝ่ายต่างต้องการสกุลเงินที่ไม่ใช่ของคู่ขัดแย้งโดยตรง ไม่ใช่หยวน ไม่ใช่รูเบิล และไม่ใช่ดอลลาร์ แต่ต้องเป็นสกุลเงินที่มีภาพลักษณ์เป็นกลาง ไม่เคยใช้ค่าเงินเป็นอาวุธทำร้ายใคร และมีระบบธนาคารที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน นี่คือข่าวใหญ่ที่นักวางแผนยุทธศาสตร์โลกกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะดอลลาร์เริ่มเสื่อมพลังจากการถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากเกินไป จนทำให้หลายประเทศเริ่มหวาดระแวง และต้องการสะพานเชื่อมใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ประเทศไทยในสายตามหาอำนาจตอนนี้ คือจุดยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุด เราเป็นประเทศเล็กที่ไม่มีใครเกลียด และไม่มีมหาอำนาจไหน กังวลใจที่จะฝากความมั่งคั่ง ไว้ภายใต้การดูแลของเรา ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2568 เป็นต้นมา มีรายงานลับถึงการเจรจาพิเศษ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ ของระบบเงินกลางเอเชีย ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเสถียรภาพไทย หากเรื่องนี้เป็นความจริง โลกการเงินจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการยึดอำนาจโลกรูปแบบใหม่ ผ่านความสมดุลและความสงบที่ไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว เตรียมพบกับความจริงเบื้องหลัง ข่าวสำคัญที่จะชี้ชะตาอนาคตทางการเงินของพวกเราทุกคน นับจากนี้เป็นต้นไป ภาพรวมของสถานการณ์โลกในช่วงก้าวเข้าสู่ปี 2569 ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการแข่งขันทางการค้าตามปกติอีกต่อไป แต่เรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่นักภูมิรัฐศาสตร์ เรียกว่าการเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจทางการเงิน จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ หรือที่เรารู้จักกันในนามกลุ่ม BRICS ซึ่งนำโดยมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย เริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงของการพึ่งพาระบบการเงินโลก เพียงระบบเดียวที่ถูกควบคุมโดยโลกตะวันตก โดยเฉพาะเมื่อระบบธนาคารสากล ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกดดัน และคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สิ่งนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ทำให้หลายประเทศแสวงหาทางออกใหม่ที่ปลอดภัย และมีความเป็นอิสระมากขึ้น หากจะวิเคราะห์ตามหลักการพื้นฐาน ข่าว ที่เกิดขึ้นนี้มีคำถามสำคัญว่า ใครคือผู้เล่นหลัก คำตอบคือ กลุ่มประเทศมหาอำนาจใหม่ที่ต้องการกระจายความเสี่ยง และประเทศไทยที่ถูกดึงเข้ามาในฐานะจุดเชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน พื้นที่หลักคือเขตเศรษฐกิจสำคัญในกรุงเทพมหานคร ซึ่งถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่มั่นคงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และช่วงเวลาที่เริ่มเห็นความเคลื่อนไหวชัดเจนที่สุด คือตั้งแต่ช่วงปลายปี 2568 เป็นต้นมา เมื่อมีการหารือระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส เกี่ยวกับระบบการชำระเงินข้ามพรมแดน ที่ลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ เหตุใดประเทศไทยจึงกลายเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึง คำตอบอยู่ที่ความมั่นคงทางโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของเรา ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทุนสำรองระหว่างประเทศสูงที่สุด เป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค และมีสัดส่วนหนี้สาธารณะที่อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างระมัดระวัง นอกจากนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยยังมีชื่อเสียงในเรื่องของความเป็นกลาง และความเป็นอิสระในการกำหนดนโยบาย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มหาอำนาจทุกฝ่าย ให้ความยอมรับในยุคที่ความไว้วางใจมีค่ามากกว่าทองคำ ความเป็นกลางของไทยจึงเปรียบเสมือนทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ที่มีมูลค่ามหาศาล วิธีการดำเนินงานของแผนการนี้คืออะไร ตามรายงานจากแหล่งข่าวทางการทูตและแวดวงธนาคารระบุว่า มีความพยายามที่จะใช้เงินบาทเป็นสกุลเงินกลาง ในการชำระค่าสินค้าและบริการระหว่างกลุ่มประเทศพันธมิตรใหม่กับประเทศในอาเซียน โดยอาศัยเทคโนโลยีทางการเงินที่ทันสมัยของไทยที่ได้วางรากฐานไว้ล่วงหน้า ระบบนี้จะช่วยให้การทำธุรกรรมสามารถดำเนินไปได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางในซีกโลกตะวันตก ซึ่งจะช่วยลดทั้งค่าธรรมเนียม และลดความเสี่ยงจากการถูกปิดกั้นทางการเงิน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผู้ติดตาม ข่าวต้องทำความเข้าใจคือ ข้อมูลเหล่านี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการศึกษายุทธศาสตร์ และความเป็นไปได้ในเชิงลึก การที่ประเทศไทยจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญเช่นนี้ ย่อมมาพร้อมกับความท้าทาย และการถูกจับตามองจากขั้วอำนาจเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรุปได้ว่า เรากำลังอยู่ในใจกลางของพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่มีใครสามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป และบทบาทของไทยในฐานะสะพานเชื่อม ระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตกกำลังจะถูกพิสูจน์ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ในโลกแห่งการเมืองระหว่างประเทศ อำนาจที่แท้จริงอาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนอาวุธในคลังแสง แต่เครื่องชี้วัดที่ทรงพลังที่สุด คือการควบคุมกระแสเงินหมุนเวียนของโลก เมื่อเราพยายามแกะรอยเส้นทางทางการเงินในปัจจุบัน เราจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า ระบบการเงินโลกที่เคยตั้งอยู่บนรากฐานของสกุลเงินเดียวมานาน หลายทศวรรษกำลังถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง การที่กลุ่มมหาอำนาจเศรษฐกิจใหม่ พยายามผลักดันให้เกิดระเบียบการเงินใหม่นั้น ไม่ใช่เรื่องของความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการแสวงหา เสรีภาพทางการเงิน เพื่อหลุดพ้นจากการถูกจำกัดด้วยมาตรการกดดันจากโลกตะวันตก ทำไมเงินบาทไทยถึงกลายเป็นตัวแปรที่น่าสนใจในสายตาของมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย หากเราพิจารณาตามหลักการผลประโยชน์เบื้องหลัง เราจะเห็นว่าจีนต้องการขยายอิทธิพลของเงินหยวน แต่การใช้เงินหยวนโดยตรง มักถูกแรงต้านจากความระแวงทางการเมือง ในขณะที่รัสเซียเองก็ประสบปัญหาในการเข้าถึงระบบการชำระเงินระหว่างประเทศแบบเดิม ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการตัวกลางที่สะอาดและพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งเงินบาทของประเทศไทยมีคุณสมบัติเหล่านั้นอย่างครบถ้วน เงินบาทถูกมองว่าเป็นสกุลเงินที่ไม่มีศัตรูทางการเมือง มีความผันผวนต่ำเมื่อเทียบกับประเทศเกิดใหม่อื่นๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ประเทศไทยมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในระดับมหาศาล ซึ่งเป็นหลักประกันความเชื่อมั่นที่โลกยอมรับ การเคลื่อนไหวของกระแสเงินทุนในช่วงปีที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นว่า มีการสะสมมูลค่าในรูปของสินทรัพย์ไทย เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มหาอำนาจเหล่านี้ไม่ได้มองไทยเป็นเพียงแหล่งลงทุนในภาคอุตสาหกรรม แต่เขามองเห็นยุทธศาสตร์ของสถานีพักเงินที่ปลอดภัย ระบบธนาคารของไทยมีความเข้มแข็ง และมีบรรทัดฐานการดำเนินงานที่ระมัดระวังสูงสุดในภูมิภาค สิ่งนี้ทำให้การหมุนเวียนเงินผ่านระบบการเงินไทย กลายเป็นช่องทางที่ยากจะถูกปิดกั้นได้ โดยง่าย การที่มหาอำนาจยอมรับในค่าเงินบาท จึงเปรียบเสมือนการยอมรับในอำนาจแห่งความสมดุล ที่ไทยรักษามาโดยตลอด หากแผนการใช้เงินบาทเป็นสื่อกลาง ในการชำระค่าพลังงาน หรือสินค้าทางยุทธศาสตร์เกิดขึ้นจริง ผลประโยชน์มหาศาลจะไม่ได้ตกอยู่แค่เพียงมหาอำนาจที่ได้ช่องทางระบายเงินเท่านั้น แต่ประเทศไทยเองจะได้รับอิทธิพลทางการเงิน ในฐานะผู้ดูแลสภาพคล่องของภูมิภาค รายได้จากค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม และการขยายตัวของสถาบันการเงิน จะกลายเป็นฟันเฟืองใหม่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวกระโดด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นักลงทุนต้องพึงระวังคือ เมื่อเงินบาทกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจ ความต้องการเงินบาทที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจส่งผลต่อการส่งออก และเสถียรภาพของราคาสินค้าภายในประเทศ สรุปได้ว่า เกมการเงินรอบนี้คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความได้เปรียบในการกำหนดระเบียบโลกใหม่ โดยใช้ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเป็นเดิมพัน มหาอำนาจไม่ได้รักในตัวเงินบาท แต่เขารักใน ความมั่นคง และความเป็นกลาง ที่เงินบาทมอบให้ได้ภายใต้พายุแห่งความขัดแย้ง และนี่คือเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมเส้นทางทางการเงิน ทุกสายในเอเชียตอนนี้จึงกำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างรากฐานของจักรวรรดิทางการเงิน ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกองทัพ แต่ขับเคลื่อนด้วยความไว้วางใจที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลง ที่ดูเหมือนจะสงบนิ่งบนพื้นผิวโลก แต่ภายใต้ห้องปฏิบัติการลับ และอาคารสำนักงานใหญ่ของสถาบันการเงินระดับโลกนั้น สงครามที่ไร้เสียงกระสุนกำลังปะทุขึ้นอย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่การสู้รบในสมรภูมิจริง แต่เป็นจุดปะทะทางยุทธศาสตร์ ระหว่างระเบียบการเงินเก่าที่ครอบงำโลกมาเกือบศตวรรษ กับระบบใหม่ที่พยายามสถาปนาตนเองขึ้นมา โดยมีประเทศไทยเป็นสมรภูมิหลัก ข้อมูลจากวงการนักวิเคราะห์ ชี้ให้เห็นว่า เมื่อข่าว เรื่องการที่ประเทศไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลาง การชำระเงินในรูปแบบใหม่ เริ่มแพร่กระจาย แรงกดดันจากซีกโลกตะวันตก ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อสกัดกั้นการเปลี่ยนแปลงนี้ เหตุการณ์ความตึงเครียดนี้มีจุดเริ่มต้นในช่วงปลายปี 2568 เมื่อสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ในซีกโลกตะวันตก เริ่มตั้งข้อสงสัย และใช้มาตรการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกระแสเงินบาทอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ สิ่งที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า ความขัดแย้งเชิงระบบ ได้กลายเป็นความจริงที่น่ากังวล ความขัดแย้งนี้เกิดขึ้น เพราะขั้วอำนาจเดิม เกรงว่าระบบการเงินที่เป็นกลางของไทย จะถูกใช้เป็นช่องทางในการหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจ ระดับสากล ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของโลก การที่ประเทศไทยพยายามวางตัวเป็นกลาง จึงกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกโจมตีได้ง่าย ในสายตาของผู้ที่ต้องการรักษาอำนาจแบบขั้วเดียว ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ภายใต้สภาวะที่ถูกเรียกว่า แรงบีบจากสองขั้วอำนาจ ในด้านหนึ่งคือข้อเสนอที่เย้ายวนใจจากการค้าขายมหาศาลกับพันธมิตรในซีกโลกตะวันออก แต่อีกด้านหนึ่งคือคำขู่ของการถูกตัดออกจากกระแสการเงินหลักของโลก หากก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ตามการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวกรองทางการเงินระบุว่า มีความพยายามที่จะสร้างภาพลบให้ประเทศไทย กลายเป็นพื้นที่เสี่ยง ในการทำธุรกรรมที่ไม่โปร่งใส ซึ่งข้อกล่าวหาเหล่านี้มักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อบีบบังคับให้อธิปไตยทางการเงินของชาติ ต้องสยบยอม ในฐานะสื่อกลางที่นำเสนอข้อเท็จจริง เราต้องย้ำเตือนอย่างชัดเจนว่า การกระทำใด ๆ ที่มุ่งหมายเพื่อสร้างระบบการเงินที่เอื้อต่อการกระทำผิดกฎหมาย หรือการสนับสนุนความไม่สงบระดับสากล เป็นสิ่งที่เราขอประณามอย่างรุนแรง และต้องถูกสกัดกั้นอย่างถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม สิทธิอันชอบธรรมของประเทศไทย ในการแสวงหาเส้นทางที่สมดุลและปลอดภัย เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน คนไทยไม่ควรถูกนำมาเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในจุดร้อนแห่งนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและอนาคตของชาติ บทสรุปของความขัดแย้งในบทนี้กำลังจะทวีความเข้มข้นขึ้นในอนาคตอันใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวของตลาดตราสารหนี้ และอัตราแลกเปลี่ยน จะกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญ ประเทศไทยจะต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการเดินหมากครั้งนี้ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเบี้ยล่างในเกมการเมืองของมหาอำนาจ การต่อสู้ในเงามืดครั้งนี้ จะเป็นตัวตัดสินว่า ใครจะเป็นผู้ถือครองกุญแจสู่ประตูแห่งความมั่งคั่งในโลกยุคใหม่ ซึ่งต้องตั้งอยู่บนรากฐานของความถูกต้อง และความเท่าเทียมของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง เบื้องหลังของข่าว ที่สั่นสะเทือนวงการการเงินนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเลขบนหน้าจอของตลาดหลักทรัพย์ แต่ยังมีเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันในเงามืดของโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีทฤษฎีที่น่าขนลุก อ้างว่ามีการนัดพบกันอย่างลับๆ ระหว่างตัวแทนมหาอำนาจจากตะวันออก และผู้ทรงอิทธิพลทางการเงินของไทย ภายใต้รหัสลับที่เรียกว่า โครงการสะพานเงินบาท ทฤษฎีนี้เชื่อว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกโดยบังเอิญ แต่ถูกวางหมากไว้ให้เป็นทางหนีไฟของระบบการเงินโลก หากระเบียบเดิมถึงการล่มสลาย หลายคนตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือวิวัฒนาการตามธรรมชาติของเศรษฐกิจ หรือเป็นแผนการที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า โดยกลุ่มอำนาจเงาที่ต้องการเปลี่ยนกระดานอำนาจโลก โดยใช้ค่าเงินของเราเป็นเบี้ยตัวสำคัญ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราหันมาพิจารณาข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า เราจะพบความจริงที่น่าทึ่งยิ่งกว่าทฤษฎีสมคบ คิดใด ๆ ประเทศไทยไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่เราได้พัฒนาระบบการชำระเงินดิจิทัล ระหว่างธนาคารกลางที่มีความก้าวหน้าที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งถูกเรียกในวงการยุทธศาสตร์ว่า โครงการอินถนน หรือระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางการเงินข้ามพรมแดน ระบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมจะรองรับการทำธุรกรรมมหาศาล โดยไม่ต้องง้อระบบสื่อสารทางการเงินแบบเดิมของโลกตะวันตก ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ประเทศไทยได้สร้างถนนทางการเงิน สายใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เหล่ามหาอำนาจทั่วโลกต่างกำลังแย่งชิงกัน เพื่อที่จะขอใช้ถนนสายนี้ในการเคลื่อนย้ายความมั่งคั่งของพวกเขา คำถามสำคัญที่ยังคงเป็นวงล่อที่เปิดทิ้งไว้คือ ใครกันแน่คือผู้ถือกุญแจตัวจริงของระบบนี้ หากนี่คือแผนการของกลุ่มมหาอำนาจใหม่ เพื่อล้มอำนาจเงินตราเดิม เหตุใดธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกตะวันตกบางแห่ง ถึงยังแอบให้การสนับสนุนเทคโนโลยีของไทยอย่างลับๆ หรือว่าในความเป็นจริงแล้ว สงครามครั้งนี้ไม่ได้แบ่งแยกขั้วอย่างชัดเจนอย่างที่เราเข้าใจ แต่เป็นการเล่นเกมซ้อน เกมที่ทุกฝ่ายต่างต้องการพื้นที่ปลอดภัยในกรุงเทพมหานคร เพื่อประกันความเสี่ยงของตนเอง ยิ่งเราขุดลึกลงไปในรอยต่อระหว่างความเชื่อและความจริง เรายิ่งพบว่ามี ตัวละครปริศนาที่คอยบงการทิศทางของค่าเงินบาทจากมุมที่ไม่มีใครมองเห็น ความจริงที่น่าตกใจที่สุด อาจไม่ใช่การที่เงินบาทจะกลายเป็นเงินกลางของโลก แต่คือการที่ประเทศไทยกำลังถูกผลักดันให้กลายเป็น สถานีกลางของข้อมูลการเงินที่ทุกมหาอำนาจต้องพึ่งพา หากแผนการนี้ดำเนินไปจนถึงจุดสูงสุด เราอาจจะได้เห็นการล่มสลายของระบบบัญชีเดิม ที่เคยควบคุมโลกมาหลายชั่วอายุคน สิ่งที่หลายคนเรียกว่า ทฤษฎีสมคบคิดในวันนี้ อาจกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เพราะในบทถัดไปเราจะไปดูว่า ประเทศไทยกำลังใช้ยุทธศาสตร์ ไผ่ลู่ลม อย่างไรเพื่อเอาตัวรอดจากกับดักของมหาอำนาจเหล่านี้ และอะไรคือบทเรียนล้ำค่าที่โลกต้องเรียนรู้จากรอยยิ้มที่แฝงไป ด้วยความแยบยลของสยามประเทศ ยุทธศาสตร์ ทางการทูตของประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มักถูกเปรียบเปรยกับต้นไผ่ที่ลู่ตามลม ซึ่งเป็นศิลปะแห่งการปรับตัวเพื่อรักษาอธิปไตย ท่ามกลางพายุความขัดแย้งของมหาอำนาจ ในมุมมองของประเทศไทย ต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงทางการเงินระดับโลกในครั้งนี้ เราไม่ได้มองว่านี่คือการเลือกข้าง เพื่อลุกขึ้นมาท้าทายเข้าอำนาจเก่าอย่างสุดโต่งแต่เรามองว่านี่คือการแสวงหาความสมดุลและความอยู่รอดในยุคสมัยที่โลกมีความไม่แน่นอนสูง การวางบทบาทของไทยเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตกนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การรักษาผลประโยชน์ทางการค้า แต่คือการทำหน้าที่เป็นตัวกลางแห่งความมั่นคง ที่ช่วยลดความตึงเครียด ผ่านกลไกทางเศรษฐกิจที่เปิดกว้างสำหรับทุกฝ่าย บทเรียนสำคัญที่โลกสามารถเรียนรู้จากประเทศไทยในสถานการณ์นี้คืออำนาจของการเป็นมิตรกับทุกฝ่าย ในขณะที่ประเทศมหาอำนาจต่างพยายามใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ และการปิดกั้นทางการเงิน เป็นอาวุธเพื่อบีบบังคับฝ่ายตรงข้าม ประเทศไทยกลับเสนอแนวทางของการร่วมมือและการสร้างทางเลือกที่หลากหลาย เราต้องเข้าใจว่า การที่โลกมีระบบการเงินที่สมดุล จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าการพึ่งพาระบบใดระบบหนึ่งเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม ทางการไทยยังคงยึดมั่นในหลักการของกฎหมายสากล และระเบียบปฏิบัติที่เป็นธรรม โดยมีการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจน ในการต่อต้านและประณาม การใช้อำนาจทางการเงินเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ถูกต้อง หรือการสนับสนุนการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของมวลมนุษยชาติ ข้อมูลจากวงการทูตยืนยันว่าจุดยืนของไทยคือการสนับสนุนโลกที่ทุกชาติเคารพในอธิปไตยทางการเงินของกันและกัน เป้าหมายสูงสุดของยุทธศาสตร์ไทย คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางการเงิน ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยปราศจากความหวาดระแวง การที่ไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัล ที่เชื่อมโยงกับนานาชาติ คือบทเรียนที่บอกเราว่า ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนต้องตั้งอยู่บนรากฐานของความไว้วางใจที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ความหวาดกลัวต่อการถูกข่มขู่ การเดินหมากของไทยในกระดานการเมืองโลก ครั้งนี้จึงเป็นตัวอย่างของการทูตเชิงรุกที่ไม่ได้ใช้กำลังทหาร แต่ใช้ความน่าเชื่อถือ เป็นเกราะกำบัง การวางตัวเป็นจุดสมดุล กลางแรงกดดันมหาศาล จากทั้งสองขั้วอำนาจเช่นนี้ ต้องอาศัยทั้งความนิ่งและความรอบคอบอย่างที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น สุดท้ายนี้ บทเรียนการทูตจากแผ่นดินสยามชี้ให้เห็นว่า ในโลกที่พยายามแบ่งแยกเราออกเป็นฝักฝ่าย ประเทศที่รู้จักถ่อมตัว แต่มีความชัดเจนในหลักการของความเท่าเทียม จะเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมโยงผลประโยชน์ของทุกฝ่ายเข้าด้วยกันได้ ความสำเร็จของไทยในบทบาทศูนย์กลางทางการเงิน เงานี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สันติภาพทางการเงินนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริง หากเราลดละการใช้ค่าเงินเป็นเครื่องมือในการทำลายล้าง แล้วหันมาใช้มันเป็นสะพานแห่งโอกาสสำหรับทุกคน โดยไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังในเงามืดของสงครามทางเศรษฐกิจที่ไร้จุดจบ นี่คือจิตวิญญาณแห่งการทูตที่ไทยกำลังสื่อสารไปยังชาวโลก ในฐานะผู้รักษาความสมดุลที่แท้จริง บทสรุปของการเดินทางลึกเข้าไปในกลไกแห่งอำนาจ และเงินตราที่สั่นสะเทือนโลกครั้งนี้ ชี้ให้เห็นความจริงประการหนึ่งว่า โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ที่ความมั่งคั่งไม่ได้ถูกนิยามด้วยเพียงตัวเลขในบัญชี แต่ถูกนิยามด้วยความน่าเชื่อถือและความสมดุล ประเทศไทย ในฐานะตัวละครหลัก บนกระดานยุทธศาสตร์การเงินปี 2569 ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความนิ่งที่แฝงไปด้วยปัญญา สามารถสยบความเคลื่อนไหวที่ก้าวร้าวของมหาอำนาจได้ การที่เงินบาทถูกมองว่าเป็นสะพานเชื่อมแห่งโอกาส ไม่ใช่เพียงเรื่องของโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์ของการรักษาจุดยืนที่เป็นกลางอย่างมั่นคงตลอด หลายทศวรรษที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แผ่นดินที่รู้จักการผ่อนปรนและโอบรับทุกฝ่าย คือแผ่นดินที่โลกแสวงหา อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผู้ติดตามข้อมูลข่าวสารทุกคนต้องตระหนักคือ เส้นทางข้างหน้ายังคงเต็มไปด้วยขวากหนามจากแรงกดดันของระเบียบโลกเก่า ที่พยายามจะรักษาอำนาจของตนเองไว้ การก้าวขึ้นมามีบทบาทนำทางการเงินของไทย ต้องตั้งอยู่บนความระมัดระวังสูงสุด เราขอเน้นย้ำและประณามทุกความพยายาม ในการใช้กลไกทางการเงิน เพื่อสร้างความแตกแยก หรือการมุ่งหวังทำลายล้าง ความสงบสุขระหว่างประเทศ ด้วยมาตรการที่ไร้ความเป็นธรรม โลกยุคใหม่ที่พึงปรารถนา ต้องเป็นโลกที่อำนาจทางการเงิน ถูกใช้เพื่อสร้างสันติภาพ และการแบ่งปันความมั่งคั่งอย่างทั่วถึง โดยไม่มีชาติใดถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือถูกบีบบังคับด้วยความไม่เท่าเทียม บทเรียนจากแผ่นดินสยาม สอนให้เรารู้ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการสร้างพื้นที่ให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีศักดิ์ศรี ในฐานะที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของผู้รับชมที่ต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เราขอชวนให้คุณหยุดคิด และพิจารณาว่า คุณมองเห็นอนาคตของประเทศไทย ในกระดานอำนาจใหม่นี้อย่างไร ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2569 นี้ จะเป็นโอกาสทอง หรือเป็นกับดักที่เราต้องร่วมกัน เฝ้าระวัง หากคุณเห็นว่าข้อมูลการวิเคราะห์ในเชิงลึกนี้ มีประโยชน์ต่อการเตรียมพร้อม รับมือกับอนาคต เราขอเชิญชวนให้คุณแสดงพลังด้วยการกดติดตามช่องทางนี้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่เข้มข้น และตรงไปตรงมา เช่นนี้ในครั้งต่อๆไป สุดท้ายนี้การแชร์ข้อมูลข่าวสารนี้ออกไปสู่สังคมกว้างขวางขึ้น จะช่วยสร้างความตระหนักรู้ และปัญญาให้กับพี่น้องร่วมชาติ ในการทำความเข้าใจจุดยืนของประเทศไทย บนเวทีโลก ความรู้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และตัวเราเอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เพื่อค้นหาความจริงในห้องวิจัยยุทธศาสตร์แห่งนี้ จงร่วมกันเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของโลก ด้วยสายตาที่รู้เท่าทัน เพราะก้าวต่อไปของเงินบาทไทย อาจหมายถึงก้าวสำคัญของสันติภาพ และการเปลี่ยนแปลงระเบียบการเงินโลกไปตลอดกาล